สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการมหาศาสตร์นะครับผ่านทาง Share TV สถานีแห่งการแบ่งปันนะครับวันนี้อยู่ผมใหม่วุฒิใจพึ่งแมนด้วยนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้นะครับทุกๆวันอังคารจนถึงวันศุกร์ช่วงเวลาเที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงเองครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเรานะครับผ่านทาง Share TV นะครับได้ทางช่อง PSI นะครับทางช่อง 72 นะฮะรวมไปถึงครับ DTV และ OK ครับติดตามชมได้ครับทางช่อง 26 แล้วก็ True TV ครับติดตามชมได้ทางช่อง 22 นะฮะกล้องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ครับติดตามชมได้ครับทางช่อง 221 นะครับแล้วก็กล่องรับสัญญาณดาวเทียม Sunbox ครับติดตามชมได้นะฮะทางช่อง 66 และ 67 นั่นเองครับเราก็จะมาเจอคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเอาล่ะวันนี้นะครับก็เป็นวันดีด้วยนั่นเองนะครับคือวันอังคารที่ 1 มกราคมปี 2556 แล้วด้วยนะฮะเฉลิมฉลองปีใหม่กันแล้วนะครับวันนี้นะครับวันอังคารยังคงอยู่นะฮะกับแม่ยุนะฮะขอต้อนรับนะครับคุณแม่ยุพินทัพประสบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะฮะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
ครับแม่วันนี้คุณแม่แต่งตัวมาแบบว่าสาวมากๆ
ค่ะ ใส่เสีย
<laughs> ต้อนรับปีมะเสง
<chuckles> ค่ะ ปีใหม่ค่ะ ปีมะเส็ง ปีงูเล็กนะคะ
ใช่แล้วครับหลังจากที่หลายๆคนเนี่ยผ่านปีมะโรงมาแล้วในปีงูใหญ่ที่ผ่านมาหลายๆคนนะฮะเจอเรื่องราวร้ายๆเจอเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่หลายๆคน
ค่ะ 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 ใช่ ก็
ก็ดี
ดีนะคะ ค่ะดีมาก
ก็ขึ้นอยู่
ๆ นอนสบายกันเลยนะคะงูใหญ่ค่ะ
<laughs> ใช่แล้วฮะพอพูดถึงปีมะเสงสักนิดนึงครับแม่ครับคือก็อยากจะทราบสักนิดนึงครับคือเกี่ยวกับปีงูเล็กใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือลักษณะสันฐานเนี่ยคือของปีงูเล็กเนี่ยคือมันจะบ่งบอกอะไรได้บ้างฮะ
ค่ะ มันจะบ่งบอกถึงลักษณะของตัวเขานะคะ
อืม
ลักษณะของตัวเขาคืองูเล็ก จะทำอะไรก็ว่องไว
อืม อืม
ทำอะไรก็ปราดเปรียวนะคะ แต่ในความว่องไวและปราดเปรียวในที่นี้หมายถึงว่าต้องใช้สติด้วยนะคะ
อืม อืม
ถ้าไม่ใช้สติมันจะไม่สัมฤทธิ์ผลนะคะ
อืมครับคืออาจจะทำอะไรออกมาได้รวดเร็วแต่คุณก็ต้องมีสติในการทำทุกๆเวลา
ค่ะ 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 ใช่ค่ะใช่ ใช่
ทุกๆอย่างที่คุณคิดหรือว่าลงมือทำ
ค่ะ นั่นล่ะนั่นล่ะค่ะ คือใช่เลย
คืออย่างแรกเลยเนี่ยคือสติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการทำอะไรก็ตาม
ค่ะ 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 ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีสตินะคะ
ครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะมีการอิงเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาแล้วแต่ความที่คุณมีสติเนี่ยคือมันก็จะต้อง
ใช่ ค่ะ
คงอยู่กับเรานั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะมันจะช่วยเราได้นะคะ ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่าวันนี้เนี่ยจะมีการโทรเข้ามาหรือว่าจะมาตรวจดวงชะตาหรือเปล่าวันนี้เป็นเทปพิเศษใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะปีใหม่ค่ะค่ะ
ใช่แล้วฮะวันปีใหม่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับใครที่อาจจะ อยากจะทราบเรื่องราวเกี่ยวกับหน้าที่การงานความรักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โชคลาภ
โชคลาภสุขภาพค่ะ
รวมไปถึงสุขภาพนะฮะวันนี้ครับเรานำมาบอกคุณผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะฮะอาจจะเดินทางกลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ ใช่
ไม่มีเวลาโทรเข้ามาครับวันนี้นะครับเราจะมีการสรุปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยรวมนะครับเป็นปีนักษัตริย์สำหรับคนที่คุณเกิด
ค่ะ ค่ะในปีนั้น
ครับแล้วก็
ๆ นะคะ
ในปีนั้นๆนะฮะเอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะ
ค่ะ ค่ะ
ทราบรายละเอียดวันนี้เรานำมาบอกกันด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ยังไงติดตามกันให้ดีแล้วกันนะฮะวันนี้ครับจะมีการบอกถึง
ค่ะ
6 ปีนักษัตริย์
6นักษัตริย์ค่ะ
ใช่ครับก็คือปีชวด
ค่ะ ฉลู
ฉลู ขานเถาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มะโรงแล้วก็มะเสงนั่นเองอ้าว6 ปีนี้ครับวันนี้คุณได้ทราบอย่างแน่นอนเพราะว่าวันนี้นะฮะคุณแม่เนี่ยได้มีการตรวจดวงชะตานะฮะด้วยไพ่พรหมยานมาแล้วครับคือจะเป็นการบ่งบอกนะฮะว่าในปีนี้ปี
มะโรงมะเส็งนะคะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
2556 เนี่ยคุณจะเป็นยังไง
ใช
ติด่ตามกันให้ได้ละกันนะฮะส่วนอีก6ปีหลังในวันพรุ่งนี้
ค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ
ยังไงติดตามกันด้วยละกันนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมครับและเหมือนเดิมเลยนะฮะถึงแม้ว่าการเวลาจะผ่านพ้นไป
ค่ะ ค่ะ ใช่
แต่ผู้สนับสนุนใจดีของเราก็ยังคงอยู่
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะค่ะ
ใช่แล้วครับเอาเป็นว่าใครที่ตอนนี้นะครับสนใจนะฮะแล้วอยากจะหาผลิตภัณฑ์นะครับมาบำรุงสมอง
ค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่ปีนี้ต้นปีเลยวันนี้เลยก็ว่าได้
ค่ะ ต้นปีเลยวันนี้เลยนะคะ
เอาเป็นว่าใครที่ตอนนี้นะครับอยากจะบำรุงในเรื่องของสายตา
ค่ะ สายตาสมองค่ะ
แล้วก็สมองครับหรือว่าตอนนี้ใครที่อาจจะดูรายการของเรานะครับ
ค่ะ
ทางบ้านแล้วก็ดูกันทั้งครอบครัวแล้วบอกว่าโอ้โหช่วงนี้กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าความจำเลอะเลอะเลือนหรือ่ว่าคุณปู่คุณย่าเนี่ยอาจจะแบบว่าจำไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยกลับไปอันนี้คือเราพูดกันแบบโดยตรงเลยนะครับว่าอุ้ยคุณตาคุณยายจำเราไม่ได้
ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ จำเราไม่ได้เนาะอืม
เนาะ หรือว่าบางทีเนี่ยหลายๆคนอาจจะเครียดจากการทำงาน1ปีที่ผ่านมาเลยเนี่ยมันสะสมนะฮะแล้วก็
ใช่ ความเครียดไว้เยอะ <chuckles>
ใช่ <laughs> โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วมาทำงานในกรุงเทพการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็จะเป็นการบ่งบอกในทุกๆวันอยู่แล้วเนี่ยว่าคุณอาจจะต้องเครียดนะฮะแล้วระบบสมองของคุณนะครับอาจจะต้องทำงานหนัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าเราก็หาวิธีในการแก้ไขนะฮะ
ค่ะ
โดยการรับประทานนะครับ DHA ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะก็มีหลากหลายวิตามินเลยครับแม่ครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน
ค่ะ
B วิตามิน E หรือว่าจะเป็นการสกัดนะฮะจากปลาน้ำทะเลลึก
ค่ะ ปลาน้ำทะเลลึกค่ะ
ใช่แล้วครับใครสนใจของขวัญปีใหม่สามารถซื้อให้กันได้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
0913015301 นั่นเองครับโทรมาสอบถามกันได้ละกันนะครับเอาเป็นว่าเรียกได้ว่ามาเริ่มต้นนะครับในวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยการบ่งบอกสิ่งดีๆและผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับให้กับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเอาล่ะตอนนี้นะครับเราวกกลับมาในเรื่องของการตรวจดวงชะตากันบ้างดีกว่านะฮะให้เข้ากับคอนเซปต์รายการของเรานะฮะที่จะบ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อโชคลางแล้วก็การดูดวงในรายการแต่วันนี้เราเปลี่ยนเป็นการดูนะฮะ
บ่งบอก ค่ะ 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 ใช่ เปลี่ยนมา บอก ค่ะ
ดูปีนักษัตริย์โดยรวมแล้วกันนะครับว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เกิดในปีนักษัตริย์ไหน
ค่ะ ค่ะ
คุณเนี่ยในปีนี้โดยรวมจะเป็นยังไงเราจะแบ่งเป็นยังไงฮะแม่
ค่ะ ค่ะ ใช่ จะแบ่งเป็น การงานนะคะการเงินค่ะ
การงานการเงิน
ความรัก
ความรัก
โชคลาภแล้วก็สุขภาพค่ะ
โชคลาภ สุขภาพนั่นเองนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้นะคุณ
นะคะ ค่ะ
ที่ติดตามชมรายการของเราอยู่จะได้ทราบแบบครบเลย
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าเริ่มเลยไหมฮะ
ค่ะ
เริ่มเลยแล้วกันเนาะเรามาเริ่มต้นนะครับกันที่ปีชวดสำหรับปีชวดนี้นะฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ สำหรับค่ะ สำหรับคนที่เกิดปีชวดนะคะ
ครับ
การงานช่วงนี้ดีค่ะดีมากเลยมีโอกาสเข้ามาถึงมือคุณเลยนะคะ
อืม อืม
จะได้พบได้เจอกับความสำเร็จของตัวคุณเองนะคะ
อืม อืม
ค่ะกิจการงานก้าวหน้าค่ะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ
โอ้โฮ
ค่ะ การเงินล่ะการเงินเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ
จะมีมาคนมาช่วยคุณนะคะจะมีคนมาช่วยนะคะ
อืม อืม
ทำให้การเงินคุณดีขึ้นค่ะ จะมีรายจ่ายพอที่จะมีรายจ่ายจับจ่ายใช้สอยได้สบายสบายเลยอะค่ะ
อืม
ไม่เดือดร้อนนะคะไม่ขัดสนแต่อย่างใดนะคะ
ครับ
เรื่องความรักล่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องมี จะต้องมีความอะไรอะไว้ใจซึ่งกันและกันแล้วจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ แล้วโชคลาภล่ะโชคลาภมีไหมมีโอกาสค่ะมีโอกาสคนในครอบครัวคุณค่ะจะนำโชคนำลาภมาให้นะคะ
ครับ อืม อืม
โดยมากส่วน จะมาในเรื่องของการเงินค่ะ
อืม
จะให้โชคให้ลาภเกี่ยวกับการเงินนะคะ
ครับ
สุขภาพร่างกายของคุณยังแข็งแรงดีอยู่นะคะ
อืม
คุณปีชวด อาจจะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมากมายนะคะร่างกายจะแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ
อืม
นะคะ
ครับอันนี้ก็จะเป็น
สำหรับ คนที่เกิดปีชวดนะคะค่ะ
ปีชวดนะครับก็ดูจากโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ
ค่ะโดยรวมโอเคเลยค่ะคนปีชวดนะคะ
ครับคือ เมื่อสักครู่นี้ที่แม่อ่านบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยคือก็จะได้พบกับความสุขความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ ใช่ได้ความสำเร็จเลยนะคะทำอะไรก็ก้าวหน้าค่ะทำอะไรก็มีแต่ความรุ่งเรืองอะค่ะเจริญรุ่งเรืองนะคะ
เออ อืม อืม ถ้าสมมุติว่าอย่างงี้เราแบ่งเป็นอาชีพการงานเนี่ยครับคือถ้าสมมุติว่าใครที่ทำกิจการอะไรอยู่ตอนเนี้ยเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ เขาจะรุ่งนะคะ
เขาจะรุ่งใช่ไหมครับ
ใช่กิจการงานเขาจะรุ่งโรจน์เลยแหละ ผ่านพ้นอุปสรรคที่ผ่านๆมามีอุปสรรคเนี่ยปีนี้จะผ่านพ้นไปได้ง่ายๆนะคะค่ะ
อืม อืม อืมแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าถามถึงพวกทำงานออฟฟิศ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับเขาจะมีโอกาสที่จะแบบได้เลื่อนขั้น
ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ
อืม
เงินเดือนก็ขึ้นด้วย
โอ้
ดีใจได้เลยค่ะ
อา ดีใจได้เลยเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยหลายๆคนก่อนหน้านี้สิต้องประมาณวันที่
ค่ะ ค่ะ 15 26
28 25 26ได้รับเงินก้อนโตกันไปแล้วด้วย
อือฮึ ค่ะ
<laughs> ยังไงบริหารกันให้ดีแล้วกันนะฮะอ่ะแต่คือในช่วงนี้เนี่ยคนที่เกิดปีชวดนะครับก็ยังที่จะเขาเรียกว่าดวงเนี่ยกำลังโอเคอยู่เลยนะ
ใช่ๆค่ะ นะคะ โอเคเลยค่ะสำหรับปี 56นะคะ
ดูจากในเรื่องของ การงานแล้วก็การเงิน
ค่ะการงานการเงินนะคะโชคลาภก็มีด้วยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราลง อ๋อโชคลาภก็มีด้วยครับคือโชคลาภนี่คือจะมาจาก
ค่ะ ค่ะ คนในครอบครัวค่ะโชคลาภคนในครอบครัวนะคะจะนำมาให้ค่ะ
อืม ครับ ครับอ่ะแล้วพูดถึงความรักอีกสักนิดนึงนะฮะความรักนะฮะเมื่อสักครู่นี้แม่บอกว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ครอบครัวโดยตรงเลยครอบครัวโดยตรงแล้วก็ความรักนี่คนรักในครอบครัวน่ะค่ะ
ครอบครัวโดยตรง คือหมาย อืม
จะนำเงินมาให้อีกเหมือนกัน
อ๋อโอ้โฮได้หลายทางเลยเหรอครับ <laughs> จริง
นะคะ ค่ะ ค่ะได้หลายทางนะคะอิจฉาคนปีชวดจัง <chuckles>
<laughs> ใครที่เกิดปีชวดก็ถือว่าปีนี้นะครับอาจจะเป็นปีของคุณก็ว่าได้ครับอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นปีทองของคุณเลยปีนี้นะคะ
ครับพูดถึงสุขภาพอีกนิดหนึ่งครับแม่ครับสุขภาพ
ค่ะสุขภาพแข็งแรงดีน่ะค่ะไม
อืม่
มีอะไรนะคะ
อ
สุขืภาพของคนปีชวดปี56นี้ไว้ใจได้เลยไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะไม่เจ็บป่วยมากมายนะคะมีเล็กๆน้อยๆเอง
ม ครับอะ ครับ
ไม่สะเทือนนะคะค่ะ
อืมอ่ะอันนี้ใหม่ก็สรุปให้โดยรวมเลยแล้วกันนะฮะในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภความรักแล้วก็สุขภาพเนี่ยในปีชวดเนี่ยก็ถือว่ายังโอเคอยู่นั่นเองครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่ะมาต่อกันอีก1ปีนักษัตริย์ดีกว่านะฮะสำหรับในเบรกนี้นะครับหลังจากที่ได้พูดในปีชวดไปแล้วต่อมาเป็นปีนักษัตริย์ของปีฉลูนั่นเองนะฮะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ชวดไปแล้วนะคะ ปีฉลูค่ะ ค่ะปีฉลูนะคะกิจการงานของคุณราบรื่นดีค่ะ
ครับ อืม
นะคะช่วงนี้มีโอกาสนะคะที่จะได้เลื่อนขั้นด้วยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นด้วยนะคะ
อืม ครับ
เป็นตำแหน่งหน้าที่ที่ดีขึ้นสำหรับคุณค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็หน้าที่สำหรับที่ดีสำหรับคุณเนี่ยหมายถึงว่าตามความสามารถของคุณด้วยนะคะค่ะ
อืม
การเงินล่ะระยะนี้การเงินจะมีรายจ่ายมากพอสมควรนะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องครอบครัวเรื่องทางบ้านจะมีไม่ค่อยนี่สักเท่าไหร่เนาะไม่ค่อยอบอุ่นสักเท่าไหร่นะคะ
อืมอาจจะมีเรื่องจุกจิก
มีเรื่องจุกจิกนู่นนี่นั่น
หรืออาจแบบทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆอืม
จะใช้จ่ายอะไรต่ออะไรมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะความรักค่ะใครที่มีคู่อยู่ณตอนนี้นะคะอาจจะถูกทอดทิ้งเงียบเหงาให้อยู่คนเดียวสักระยะหนึ่งนะคะ <chuckles>
โอ้ <laughs> สักระยะเลยเหรอครับ
ค่ะค่ะ
<chuckles>
พูดอะไรกับใครก็ไม่ค่อยมีใครฟังเราเนาะ
อืม
นั่นล่ะต้องช่วยตนเองช่วยตนเองหมายถึงว่าต้องดูแลตัวเองนะคะไม่ใช่ว่าให้แฟนมาดูแลหรือให้คนรอบข้างดูแลเราไม่ใช่นะ
<chuckles> อืม อืม
ต้องดูแลตัวเราเอง
อันอย่างงี้ แล้วถ้าอย่างงี้คนโสดอะครับ
อือฮึ คนโสดจะมีคนรักค่ะ
อ้าวกลับกัน <laughs>
ค่ะ กลับกันนะคะ กลับกันนะคะ จะมีคนรักเข้ามาดูแลเราค่ะ
ครับ
นะคะ โชคลาภไม่เหมาะกับการเสี่ยงเลยนะคะ
อืม
อือฮึไม่มีการเสี่ยงการลงทุนนี่ไม่ดีเอาเลย
ปีนี้พักไว้ก่อน <chuckles> อาจจะแบบนิดๆหน่อยๆได้ไหมครับ
พักไว้ก่อนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินไม่ได้เลย
อ๋อ
นะไม่ได้นะคะ
ครับ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อืมครับแล้วในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ
ค่ะ สุขภาพนี่ค่อนข้างแข็งแรงและสมบูรณ์ดีค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
ไม่ค่อยจะมีอะไรที่ต้องระวังมากมายนักนะคะ
อืมครับ
ค่ะ ที่จะมีก็คือเรื่องแพ้นู่นแพ้นี่แพ้นั่น
คือหมายถึงว่า
ค่ะร่างกายจะไม่ค่อยเกี่ยวกับภูมิอากาศด้วยนะคะค่ะ
อืม ครับ
จะแพ้ส่วนมากจะแพ้นะคะ
อืม อย่างงี้คือจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีเลยไหมครับที่จะต้องระมัดระวัง
ค่ะต้นปีเลยค่ะ จะต้องหมั่นดูแลตัวเองนะคะหมั่นดูแลสุขภาพของตัวเราเองนะคะ
อืม ครับ
ค่ะถ้าไม่อย่างนั้นจะต้องไปพบคุณหมอบ่อยๆนะคะดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ
อา อืม ครับก็
ค่ะ
โรคที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้แพ้อากาศ
ภูมิแพ้ค่ะแพ้อากาศ
หรือว่าแมลงกัดต่อยนิดๆหน่อยๆก็เป็นผื่นขึ้นมาแล้ว
ค่ะ ใช่ ใช่ก็ ผื่นแล้วก็บวมแล้ว แล้วก็มีอาการเจ็บ
อืม
มีอาการป่วยเป็นไข้อะไรประมาณนี้นะคะ
ก็ถือว่ายังเป็นโรคที่แบบเล็กๆน้อยๆนะ
ค่ะ เล็กๆน้อยๆค่ะ จะไม่ใหญ่โตอะไรนักหนานะคะค่ะ
ใช่แล้วครับ อืมก็ถือว่าคนที่เกิดในปีฉลูในปีนี้นะครับก็เป็นอีก1ปีนะครับที่ดูโดยรวมแล้วก็ถือว่า
ค่ะ ค่ะ ก็ยังโอเคนะ
ก็ยังโอเคเนาะเพราะว่าถ้าเกิด
ค่ะ แต่มันจะมาสะดุดเรื่องการเงินนิดนึงเนาะ จะไม่ค่อยดี
อืม
โชคลาภจะไม่มา
อืม
ลงทุนอะไรจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ค่ะ
อืมครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยสะดุดในเรื่องของการเงินเป็นหลักแต่ถ้าสมมุติว่าเขามีเรื่องของการเงินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องโดยแบบมันเป็นเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยครับแม่มันก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องอื่นๆไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ อือฮึ เขา ใช่ๆเขาบอกว่าถ้าเราเห็นเนี่ยการเงินวงเงินมันมาอย่างงี้ให้เราเนี่ย100เนี่ย
อืม
เขาบอกอย่าโลภ มีเท่าไหร่เอาเท่านั้นก่อนอย่าไปโลภมากแล้วลาภมันจะหายไปทั้งหมดเลย
อ๋อ อืม อ๋อเหมือนคำสุภาษิตเลยเนาะ <chuckles> เรามา
ค่ะ ใช่โลภมากและลาภหายค่ะค่ะ
ใช่แล้วครับเอาเป็นว่าใครที่เกิดในปีฉลูช่วงนี้ในปีนี้ปี
นะคะ ค่ะ
2556 นะครับคุณจะต้องมีการระมัดระวังหรือว่ามีการวางแผนในการจับจ่ายใช้สอยและก็ที่สำคัญคุณจะต้อง
ค่ะ ค่ะ ใช่ วางแผนงานดีๆนะคะค่ะ
ใช่คุณจะต้องมีการออมไว้ด้วยเพื่อเผื่อบางทีแบบว่าอ้าวอย่างบางคนพอบอกว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยโอเคแล้วคือการทำงานเนี่ยคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการทำงานของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงคือก็ต้องอดออมไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ๆๆประมาทไม่ได้นะคะ
อืม ใช่เพราะว่าอันนี้คือเราดูจากดวงชะตา
ค่ะ ดวงพื้นดวงชะตาค่ะค่ะของคนที่เกิดปีฉลูนะคะ
ใช่ พื้นดวงชะตานั่นเอง อืมก็เรียกได้ว่าเป็นอีก1ปีนะครับที่ดูโดยรวมแล้วนะก็ถือว่าไม่ค่อยนั่นเท่าไร
ค่ะ ค่ะ ไม่หนักหนาเท่าไรนะคะ
อืม
ก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าต้องระวังนิดหนึ่งเนาะ
อืม
ใช้สติอย่างที่บอกนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับโอเคครับก็ถือว่าในเบรกแรกนี้เอามาเป็นน้ำจิ้มก่อน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เอามาเกริ่นไว้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่เกิดปีชวดแล้วก็ปีฉลูนั่นเองนะฮะในเบรกนี้ส่วนในเบรกหน้าฮะแม่ครับเป็นปีขาน
ค่ะ ฉลูชวดและก็ฉลูค่ะค่ะ ค่ะ ปีขาน และเถาะค่ะ
และเถาะนั่นเองใครที่เกิดปีขานแล้วก็ปีเถาะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปีใหม่ด้วย
เอ
<laughs> เดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันได้แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีบอกอย่างนี้แหละครับเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักแล้วก็
<laughs> ค่ะ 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 ค่ะโชคค่ะโชคลาภสุขภาพค่ะ
โชคลาภแล้วก็สุขภาพนั่นเองครับใครที่เกิดปีขานแล้วก็ปีเถาะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันครับ
ค่ะ ค่ะ